สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 7 เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดป้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางช่วงบ่ายนี้ของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดนะคะ พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
นะเจริญพร
<laughs> ครับปู่ มาถามอีกได้ค่ะปู่มื้อนี้ค่ะ
ก็ขอ น้ำปูนั่นแหละเพราะว่า มีเลข เมื่อกี้นี้ เพิ่นมาให้อัน834แล้วผมว่าปูกัน จะสิวางไดนี่ก็เลขเพิ่นขอมาจาก ต้นบักขามใหญ่ไหม
อ๋อค่ะปู่
เพิ่นเขามาบอกปู วันนี้เพิ่นได้มาอีกเพิ่นเลยมาเว้าสู่ปู่ฟังบัดนี้
คือวังหนึ่งหันเพิ่นได้834บ่ค่ะปู่
834เลยตัวเดียวเลยนะ
อืมค่ะ
บัดนี้เพิ่นไปขออีกเพิ่นมาบอกอีกบัดนี้เพิ่นเลยมาบอกปู่บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยมาบอกแล้วปู่ก็เลยพอดีกับเพิ่นเข้ามา ปู่ก็เลยถามเพิ่นว่าขอนำปู่ดูมันแม่นตัวนี้อยู่บ่จังซี่นะ
ค่ะ
เลยมาถามปู่ของเวทนี่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นได้มามันเป็น257
257ค่ะ
257
ค่ะ
อันสองตัวนั้นเป็น20
20ค่ะ
บัดนี้เลยมาถามปู่เด้บัดนี้ว่ามันสิแม่นตัวนี้บ่บัดนี้ว่าถึง
ค่ะ
มันเลยมาขอถามเบิ่งนำปู่ว่ามันแม่นบ่คันแม่นตัวนี้ก็สิได้บอก FC เพิ่นไปงวดวันที่16นี่เนาะ
ค่ะปู่
ว่าสิบอกเพิ่นไปซั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยให้เพิ่นมานั่นก็เลย อัญเชิญปู่ถามปู่นั่นล่ะ ก็เลยถามปู่ปู่ก็เลยว่า มันแม่นอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับว่าซั่นเพิ่นว่า
มันแม่นอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับ ค่ะ
มันสิเป็น725ว่าซั่น
อืม ค่ะปู่
มันคือในเลขตัวเดียวกันล่ะแต่ว่ามันเป็นตัวนี้ปู่ว่าน่ะ
ค่ะ
ตามปู่ เพิ่นว่ามันออกมาเป็นตัวนี้ซะเด้
ค่ะ
แต่บางหนึ่งหันเพิ่นมาเพิ่นบ่กล้าถามปู่เพิ่นบ่บางทีมาหดมาฮอดวัดแล้ว บัดนี้เพิ่นมาถามมัน แม่พระอยู่นี่ว่า วันเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่นปู่นี่ไปตัวเพิ่นจังซั่นบ่ปู่ก็อยู่นอนอยู่กุฏินี่แหม
อืม
เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาเอิ้นแล้วบัดนี้เพิ่นมาฮอดหั่นเพิ่นเลยได้เห็นพระอยู่หน้าทั้งต้นโพธิ์ปู่นี่นะ
ค่ะ
เพิ่นเลยถามว่าอัน ปู่อุดรอยู่กุฏิบ่จังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นสิเข้ามาบอกตัวนี้ล่ะเพิ่นได้ตัวเดียวเลย834
ค่ะ
เพิ่นว่ามันก็เข้าเป็นตัวโต๊ดเนาะ
ค่ะปู่
โอ้ปู่ก็ยังว่าโอ้ยเสียดายอยู่ก็จักจังไดแล้วซั่นดอกคันแม่นเพิ่นเข้ามาก็มันสิเข้ากันเลยนะเลขนะ
ค่ะ
เพราะว่าของปู่มันก็ได้7 7 7 4 3เนาะ
43 ค่ะ
ของเพิ่นมันบัดมาทั้ง3ตัวเลยบัดนี้
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นก็เลยขึ้นฮอดปู่เพิ่นก็เลยเข้ามาหาละมื้อนี้
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าแม่นจังไดก็นั่นเข้ามาหา นี่ฮอดเลยบัดนี้ว่าซั่นเพิ่นเสียดายฮอดบางนึงหั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นก็เลยเข้ามาบัดนี้ก็เลยปู่ก็เลยว่ามันสิแม่นบ่จังซี่นะปู่ก็เลยบ่แน่ใจนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยมา ให้ เห็นโยมล่ะเพิ่นไปเก็บขันหามาถามปู่เบิ่งดูมันสิแม่นตัวนี้อีหลีอยู่บ่เพราะว่าปู่ก็บ่อยากให้ FC ตามเม็ดนี้หยังย้านมันบ่แม่นจังซี่นะ
อืมคืออยากให้มั่นใจว่าติค่ะปู่
โอ้อยากให้มั่นใจมันสิแม่นตัวนี้บ่จังซี่นะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่า มันสิเป็น725ว่าซั่นเอ้า มันก็ซ้ำตัวเดียวกันตัวเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า คือวันหันของเพิ่นมันก็บ่ตรงเด้คันบ่ซื้อตัวจ้ะ
ค่ะ
เพราะมันเป็น834แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็ว่ามันบ่ตรงอีกนี่ก็ได้เพราะว่าเพิ่นให้มาคือมัน257แม่นบ่ล่ะ
ปู่เราต้องเอาเป็นตัวใดนะคะปู่เพิ่นว่าค่ะปู่
บัดนี้มันเลยมาถามปู่ปู่ว่ามันสิเป็นตัวกลับมันสิเป็น725ว่าซั่น
725นะคะ
ตัว725นี่ปู่มาบอกตัวนี้วงกลมแดงเลยก็ได้
ตัว725นะคะปู่
เพิ่นว่าเป็น725ว่าซั่นแต่ว่าก็บ่ให้ทิมตัวนี้คือกันเพราะว่าตัวเพิ่นมาบอกนี่มันก็เป็น257นะ
อืม
แต่ว่ามาถามปู่ปู่บอกว่ามันสิเป็นออกตัวกลับตัวนี้วงกลมแดงเลยตัวนี้
ค่ะ
ตัว725นี่ปู่บอกว่ามันสิเป็นตัวนี้นะ
ค่ะ
เขาก็เอาคำเพิ่นบอกเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกเนาะ
ค่ะปู่
เพราะว่าเขาก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดนะ
ค่ะปู่
แต่ว่าตัวสองตัวเลขสองตัวเนี่ยมันสิเพิ่นบอกเม็ดเดียวเลย20ว่าซั่น
ค่ะ
เขาก็กลับนำเอาเนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นว่ามันเป็น20
ค่ะ
แต่ว่า บัดนี้ ปู่เลยถามอีก เล่าตัวไหนล่ะเพิ่นก็เลยบอก6ตัว ก็คือปู่ลงไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิมานำกันเนี่ยบัดนี้ทั้งลาวทั้งไทยว่าซั่น
โอ้ค่ะปู่
ปู่ก็เลยมา เอาตัวนี้ไว้นำบัดนี้
ค่ะ
อันนี้ปู่ก็มาเอาไว้นำบัดนี้เพราะว่า ปู่ถามมื้อนี้ล่ะว่ามื้อนี้วันที่6เนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าทั้งลาวทั้งไทยมันสิมานำกันแล้ว คันมานำกันปู่ก็เลยสิตัดเอาหางไว้นี่เป็น765นำ
ค่ะ
765
ค่ะ
765แต่ว่า คันมันสิเป็นตัวกันนี่7กับ1มันเป็นตัวกันปู่ก็เลยว่าเที่ยว165ไปนำ
อืมค่ะปู่ได้ค่ะ
7กับ1เป็นตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
แต่ปู่โตทนบอกนี่765ละ
ค่ะ
ลางกูเลยถามมา2ตัวบ่มีบ่ลางนั่นเพิ่นเลยว่า79
อ๋อล่าง79นะคะปู่
ลางเพิ่นว่า79
ค่ะ
79เฮาก็นั่นไปนำจะลืมว่า7กับ1ตัวเดียวกัน
ค่ะ
79 1กับ7นี่มันเป็นตัวเดียวกันเอา19ล่องไว้นำก็ได้
จ้า
แต่ว่าตัวเพิ่นบอกว่า19ละล่าง
ค่ะ
สิมีเท่านี้แล้วเพราะว่าปู่ก็ อันนี้เป็นขอจากปู่เนาะ
ค่ะ
บ่แม่นเลขความฝันเด้อ อันนี้เป็นเลขขอจากปู่
เออ FC เพิ่นแฮงถ้าความฝันได้เดี๋ยวนี้ค่ะปู่
แต่ความฝันก็ต้องความฝันปู่ต้องรอบางอีกทีนึงเพราะว่าคันแม่นเลขตัวนี้เข้าเมื่อแรงปู่ก็ต้องฝันดีนะ
ค่ะ
เป็นเลขฝันปู่ก็รอบางอีกทีนึง
ค่ะ
เขาปู่ฝันเมื่อนั้นเด้ แต่ไม่เลขความฝันปู่ก็แต่ว่ามันก็บ่ทันมาเนาะ ปู่ก็เป็นทางรัฐบาลเลขความฝันปู่ก็เบอร์โทรปู่นั่นแต่ว่าเดี๋ยวปู่ต้องรอเบิ่งฝันอีกทีนึงว่าเพิ่นสิมาย้ำบ่เนาะ
ค่ะ อ๋อคือตอนนี้ปู่ให้ลงเบอร์โทรไว้ก่อนบ่คะ ห
เบอร์โทรปู่อ่ะ
รือว่าถ้าเบิ่งความฝันปู่อีกเทื่อหนึ่งก่อนค่ะปู่คะ
ถ้าเบิ่งความฝันปู่ก่อน
อ๋อมันย้านมันหลายโตว่าติค่ะปู่
อยากหลายตัวเพราะว่าเมื่อนั้นปู่ขอไป ทั้ง เล่านะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ออกแล้วล่ะ53มันนะแต่ว่าก็มาตรงๆแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ฝันในมือนั้นเพราะว่าเพิ่นให้มือนั้นอาจสิมันสิเป็นทั้งบนทั้งล่างคือเพิ่นเว้าก็บ่แน่นะ
อ๋อถามเบิ่งอีกเทื่อนะคะปู่
เพราะว่ามือนั้นปู่ก็ยังมั่นใจอยู่โดยมากกันปู่ฝันเห็นเฮียนหลังนี้มันก็ต้องแม่นเนี่ย10บ้านเลขที่17นะ
ค่ะ
คันว่าเป็น17มันก็สิเป็น07นะ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นมาย้ำก่อนนะ
ค่ะ
เพราะว่ากับเบอร์โทรนี่มันสำคัญอยู่เทิงน้องสาวก็ ขอเบอร์โทรนะ
ค่ะ
น้องสาวก็ขอเบอร์โทรเบอร์นั้นมันก็เบอร์โทรปู่มันก็เป็น873เนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะเบอร์ปู่ก็เลยว่ามื้อนั้นคือปู่ขอเล่านะ
จ้า
มันก็คือว่าเข้าแล้วนะใครตัวมันบ่แตกสามตัวคือปู่ขอแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่บัดตีบ่ถือเพราะว่าคันเพิ่นมาให้เป็นตัวเนี่ยมันจะเข้าเป๊ะเลยบัดนี้ปู่บัดตีเป็น544เนาะมันบัดออก533เนาะ
มันออก353ค่ะ
มันก็แม่นคันแม่นปู่ตีถือมันก็สิเป็นเข้าตุ๊ดๆอยู่เนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่า FC โทรมาหลายหลายเพิ่นว่าได้นำปู่วัดป่าอุดรล่ะว่าซั่นนั่นตัวเลขลาวแหม
เออค่ะปู่
มื้อนี้มันก็โทรมาอีกเพิ่นบ่เห็นคลิปว่ะ
ของก็ลงอยู่บางหนึ่งให้ได้ค่ะปู่ลงบางหนึ่งหันค่ะ
เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นโทรมาหลายทางขนาดเลยบัดนี้ว่าโอ้เพิ่นให้แม่นตัวว่าซั่นเขา มันก็เข้าอีหลีเนาะเข้าถึงตั้งแต่มื้อวันที่27 27ก็เข้า29ก็เข้าแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
มันก็เข้าทั้ง14ทั้ง44แล้วก็มาเข้ารัฐบาลอีกก็43อีก
แต่ว่าของปู่นี่เริ่มเข้าลาวมาแต่โดนแล้วเด้ค่ะปู่เพียงแต่ว่าปู่ก็บอกว่าเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่ามันก็ไปออกลาวหลายงวดแล้วนะคะก่อนหน้านั้นอีกนะคะปู่
แม่นเพิ่นเพราะว่าอาจจะเป็นดวงขึ้นแล้วเพราะว่าปู่ได้ขนเข้าขึ้นเชียงบินเต็มเต็มลำเนาะ
ค่ะ
บ่จะมาลงเล่าขอเล่ากับเขาเล่าอีกเลยแหม
ค่ะ
เพราะว่าผู้ถือว่าฝันดีแล้วก็อาจจะ ดวงดีแล้วของสิแหม
ค่ะ
คือเขาทั้งเล่าทั้งรัฐบาลเพราะว่านี่ล่ะผู้จังนึงก็ว่าผู้ฝันรู้กันไอ้ว่ากันมากะจัดกันกับบ้านเนาะ
ค่ะปู่
เพราะว่าผู้ก็ให้เพิ่นมาให้ผู้ก็จังเพิ่นให้ยังไงผู้ก็ว่าจังซั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นให้จังไดปู่ก็บอกไปจังซั่นนั่นนี่ก็ได้
จ้าปู่
ปู่ก็บ่รู้หรอกว่าสิออกตัวใดก็ได้แต่ว่าเพิ่นมาให้ปู่ก็บอกไปมันก็แม่นอยู่เนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นมาให้เพิ่นที่ว่ากันผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็คือต่อจังซี่ก็เพิ่นซื้อไปเพิ่นถือก็พอได้ค่าปลาทูค่าผงชูรสน้ำปลาไปเนาะ
ค่ะปู่
นี่ก็เลยก็แม่นอยู่
ค่ะ
ปู่ก็ให้เป็นแนวทางไป
ค่ะ
ปู่ก็ติดตามมันซั่นล่ะเพิ่นบ่เห็นทางคลิปเพิ่นก็โทรมาเพิ่นเลยผู้รับไปก็เลย
<laughs> โอ้ของก็สิลงคลิปแล้วมื้อนึงหั่นล่ะค่ะ
โอ้ ขอเล่ามื้อนี้แน่ว่าซั่น แต่ว่าคันในฟังอยู่ในคลิปนี้ก็ติดตามทาง YouTube ล่ะเพราะว่าปู่ก็อยากให้ได้ทั่วประเทศเนาะ
แม่นค่ะ
ปู่ก็อยากให้ได้หมดประเทศนั่นล่ะเพราะว่าผู้ใดก็บ่มีนี่ก็ได้พอได้ค่าลูกไปโรงเรียนนำไปซื้อปลาทูกับข้าวกับน้ำนำเนาะ
ค่ะปู่ ค่ะปู่
ปู่ก็ให้เป็นแนวทางไปนี่ก็ผู้ใดติดตามเพิ่นได้เพิ่นก็พอได้ซื้อใส่ครอบครัวเนาะ
ค่ะปู่
มันก็แม่นอยู่เพราะว่าเขามาตลอดเลยปู่ก็ฝันดีตั้งแต่ขนเขาขนใส่เครื่องบินพุ่นล่ะเขามาทั้งไทยทั้งลาวนั่นนะ
ค่ะปู่
ตามหมอนำ เพิ่นมาให้ คันแม่นเพิ่นมาขอเอื้อนปู่นี่สามตัวนี่แตกเลยนะ
ค่ะ
837นี่นะ แม่นมันบ่ตรงมันก็มามันมาตรงก็ของปู่ให้7 743เนาะ
ค่ะ
นี่เพิ่นเขามาบอกนี่ตัวเดียวซ้ำแม่834นี่แม่โอ้ยปู่ยังสิได้อยู่ยังหวดว่าเงินนะว่า
ค่ะ
นี่ละเอาหวดนี่ละเนาะ
ค่ะปู่
เอาหวดนี่ละนี่ก็เลยก็รอของความฝันปู่ว่าจะลงตัวเลขไปแล้วกันเลขเข้าปู่ก็ทีบอกอีกทีนึงดอกเด้อ
ค่ะปู่ได้ค่ะปู่คะ
ก็เลขเข้าเลขหยังปู่ก็สิฝันดีปู่ก็สิบอกให้ FC เพิ่นเน้นละ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ตัวเพิ่นเว้ามานี่คือวงกลมแดงไว้ถ้าเพิ่นโลดตัว725
ค่ะ
แล้วก็765
ค่ะ
นี่ล่ะ ตัวเพิ่นบอกมา
ค่ะ
อันทั้งล่างเนี่ยเป็น79
ค่ะปู่
เดี๋ยวตัวเพิ่นถามลางบอกลางว่าลางแยกให้เพิ่นก็ได้เขียนลางลงให้เพิ่นนำ
ค่ะ ค่ะค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นเว้าอีกอยู่ที่คำหนึ่งว่า การเป็นปัญหานี่ใครได้ไปแล้วไปละพูดเราก็นั่นเพิ่นบอกเป็นปัญหานำ
<laughs> กับ12 นาทีแล้วก็เว้าได้อีกยก2 นาที3 นาทีอยู่นะคะปู่คะ
เพิ่นว่าเว้าน้อยๆก็ได้เนาะ
จ้า
เพิ่นว่า ผู้หญิง ขี่จักรยานลงภู อันนี้เพิ่นให้เป็นปัญหาเด้อ
ค่ะ
ให้แปลเอา ผู้หญิงขี่จักรยานลงภู
ค่ะ
ปู่ก็จำปู่ตีปู่ก็ว่ามัน40นี่แหละผู้หญิงแม่เนาะผู้หญิงนั่นสี่จักรยานมันก็มีล้อเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
ปู่ก็สิว่า40นี่ล่ะคันแม่นนั่นก็เลย แต่ตีปัญหาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันเป็นสามตัวมันก็สิเป็น จักรยานมันมีสองล้อ อาจจะเป็น402หมายที่ก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ปู่ตีเด้อ
ค่ะ
เอาเลยหน่อยปัญหาเพิ่นให้
ค่ะ
ผู้หญิง เปิดขี่จักรยานเนาะ
<laughs> ผู้หญิง ค่ะปู่
มันแม่นว่านั่นก็ผู้ก็เอิ้น โยมละเนาะโยมผู้หญิงเนาะ
ค่ะปู่
ขี่จักรยาน ลงภูเพิ่นบอกน้องก็แปลเนาะ
ค่ะ จ้าปู่
เอาให้มีโชคมีหมานสุขุสุขคน วันที่16เนาะ
ค่ะ
วันที่16ได้จับเงินแสนเงินล้านสุขุสุขคนเด้อผู้ใดติดตามผู้ก็ได้กดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำนี่ก็เลย
ค่ะ ค่ะปู่
กดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
นะวันที่16ก็ได้จับเงินแสนเงินล้านคือปู่ให้พรนี่ละเฮงๆปังๆเอาเจริญพร
ค่ะปู่ ค่ะ ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะ มี 257 725 402 765 165 20 แล้วก็ 40 ค่ะ มื้อนี้ปู่เล่าเน้น 725 กับ 765 นะคะ ล่าง 79 กับ 19 นะคะ พี่น้องคะ ตัวกันนะคะ 19 พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ จังใดก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เอา ก็มีแนวทางมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนฟังเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ